สวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำการลง rank ดูโอนะครับไปดูกันว่าตอนนี้ผมอยู่แต้มเท่าไหร่นะครับนี่ อยู่แต้มประมาณหมื่นกว่านะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบสองนะครับมันจะ re rank แล้วเว้ยเดี๋ยวผมจะมาทำการดันดูโอโซทุกคนเลยนะเดี๋ยวมาดูตรง ไอ ดี ผมเลยนะนี่ ห้าดาวจริงๆนะครับส่วน ซี วี สี่ไม่ได้ดันนะแค่สองดาว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูตัวละครก่อนนะครับ นี่ skill ตามนี้ไปเลยนะครับโคโน่แล้วก็ลูคูเอต้านะ ตอนที่สังหารมันจะทำให้เลือดเราเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วก็มิซานะเอาไว้ขับรถไล่คิวคิลลี่ก็ช่วยทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงผมก็จะเอาเป็นตัวปาระเบิดไกลไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีการเดินเกมของไงมันแซมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคนดู โอ้ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วว่า อย่าลืมนะครับผมอยู่ห้าดาวนะครับแต้มหมื่นกว่าแต่ตอนนี้ยังไปแกนไม่ได้นะครับมันต้องหมื่นสี่พันหกแต้มนะ คือแม่งไม่น่าทันละซีซั่นนี้ไปแกน เดี๋ยวเราไปโดดตรงท้ายๆวงดีกว่านะ ตรงหัวดาวเลยก็ได้แต่ผมจะไปสุสานนะครับเพื่อมันไม่มีคนเลยนะเพื่อความปลอดภัยเลยนะเราต้อง safe safe นะครับถ้าคน rank สูงๆเนี่ยต้องเล่น safe safe เลยนะครับผมแนะนำว่าอย่าบวกต้นเกมนะ มาผมเปิดไมค์บอกเพื่อนก่อนแต่มันจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนครับเพราะว่าโปรแกรมอัดวิดีโอผมมันน่าจะ bug นะครับบางที มันจะได้ยินแค่เสียงพูดผมเนาะเดี๋ยวก็โดดไปเลยนะครับ พยายามเอาตาล่าสังหารมานะเพราะว่าตอนที่เราสังหารได้มันจะได้ของนะครับแล้วก็เอานาฬิกาตรวจจับมาด้วยนะเพราะว่ามันจะแสดงตำแหน่งของคนที่ลงใกล้ๆแล้วนะ เหมือนจะมีสองตัวนะเฮ้มา สองตัวก็มาสองตัว มันจะลงจริงเหรอ นี่มันลงจริงว่ะ เอาแล้วเอาปืน โอ้ยเอ็มห้าร้อย มาดูเป็นกำลังใจผมหน่อยกดไลค์คลิปนี้เอาเข้าหน้าต่าง โอเคเขาได้ปืนโอ้โหสวยแม็กเจ็ดว่ะคงดู เอาเพื่อนผมยิงมาละมันขอไปช่วยกัน เอาโหบอกแล้วเพื่อนเก่ง เก็บกระเป๋าอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ หาปืนก่อนหาปืนก่อน ผมก็โอ้ย ยู เอ็ม พี ด้วยเก็บมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอดักก่อนขอดักก่อนมันจะมีตัวมาไหมวะ ดักเหลี่ยมกว่านะครับ โอเคไม่น่ามีตัวมาโอ้ตรงนี้ก็มีเหรียญ เพื่อนผมยิงตรงไหนวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อนเฮ้ยคิงวิเซอร์เอา ยู เอ็ม พี ทิ้งไปก่อน เพื่อนผมอยู่บนหลังคานะเขายิงตรงไหนวะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะเราต้องดูให้เพื่อนนะครับเพราะเพื่อนอยู่บนหลังคาเดี๋ยวจะมีคนขึ้นมาซาร์ดนะ ตรงนี้เปล่าไม่เจอนะผมไม่รู้นะว่าเพื่อนอยู่ไหนนะครับ วิ่งไปก่อนละกัน จะได้สองควงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะนี่ไง ซองมาแล้วตัวละสองนัดเลยทีนะ วูดเกอร์ไม่เล่นละกัน อัดตัวเบาจัดเลยอ่ะ มีปืนดีๆไหม คนก็ไม่มีจะเพื่อนอยู่แบบดูข้างไหนวะขอเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ ว่าน่าจะยังมีคนอีกนะ สองตัวนั้นไม่น่าตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกองฟางมันมีอะไรวะน่ะ ไอ้เหี้ยรถรถโอ้ยเหี้ยขับรถมาแบบนี้ระเบิดระเบิดรถระเบิด ไม่รอดละ ยิงไหมดาวหนึ่ง หมด กดละคิวกับเพื่อนไป ครับโอ้โหรถนี้ผมไม่แนะนำนะมันเป็นรถสปอร์ตใหม่นะคือมันแบบวิ่งช้าอืดมากๆนะครับตัวนี้แบบมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยคือยากมากนะอย่าไปหาขับนะครับมันจะเป็นแบบนี้แหละ จะโดนจอดรถแล้วก็ตายว่าเราตั้งไอ้วอลใกล้รถไม่ได้นะครับเพราะว่า จี เอ็ม ปรับใหม่แล้วนะ ก็ปรับตั้งนานแล้วทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ โอ้โหเพื่อนผมฟาร์มสะอาดเลยนะ ไม่มีของให้เลยอะ อย่างน้อยก็มีคาตานะแต่ผมไม่เก็บ ไม่รู้ว่าท่าวิ่งมันเป็นแบบไหนนะ เอาปืนยิงยามาก่อนแล้วกัน ถ้าเจอปืนยิงยากระบอกสั้นๆเนี่ยพยายามเก็บมันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนเราไม่มียาเราก็สามารถเอาปืนนี้เนี่ยเติมเลือดให้เพื่อนได้นะ นี่เดี๋ยวผมเตรียมก็ใช้ที่สูบไปก่อนแล้วกัน วิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทุกคนไม่มั่นใจในฝีมือเนี่ยอย่าไปหอดูดาวนะเพราะว่ามันมันมีคนนะหอดูดาว มันดีดมาได้จากหลายๆทางเลยนะทั้งแบบโอ้ลงเก็บเครื่องบิน คาตูริติว่าแล้วก็ สนามยิงเป้าก็ดีดมาได้นะครับโหแบบดีดมาได้หลายทางมากแล้วเราแบบใช้เครื่องดีดเป็นแล้วก็ดีดหนีไปได้นู่นนี่มันจะดีมากนะ แต่ผมแบบไม่ค่อยสร้างเครื่องดีดสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอไปเปิดกล่องเหลืองก่อนนะ กล่องเหลืองมันอาจจะมีเกาะเลเวลสามไหมก็ได้ มีอยู่ห้าร้อยเหรียญเย้ไปเลย เอ็ม โฟร์ เลเวลหนึ่ง สองควงโคโรก็มีอย่าไปกลัวนะครับมีรถด้วยว่ะเดี๋ยวค่อยขับแล้วกันไปเปิดแป๊บนึง กองกอง เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาจากไหนวะน่ะ โดน ตาย โหมันจะเข้าจากไหนวะเนี่ย
Kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปัญญาก่อน นี่นะครับเป็นข้อดีของ skill โคโน่นะสามารถ snap หรือว่ากระโดดมายิงจากโคงได้นะ ถึงจะยิงออกไม่ได้แล้วก็ตามแต่ผมก็ยังเอาโคโน่มาเล่นนะครับ พันไปก่อน แล้วเพื่อนผมไปละหอดูดาวเลย คือเขาเล่นเก่งมากเลยเพื่อนผม ผมแบบไม่น่าไปนะผมไปไล่คิวที่อื่นดีกว่ามีรถนะครับนี่แหละข้อดีของรถ ขับไปได้ยาวมากเลยอะ มันไม่ล็อกเป้าด้วยไงข้อดีของมิซาอีกอย่างนะครับถ้าแบบคนไม่ได้เอา skill ขับรถมาหรือว่าเล่นดูโอเนี่ยผมแนะนำให้วิ่งด้วยกันนะครับวิ่งตัวติดกันตลอดเวลาเลย แต่พยายามแบบต้องซ้อนเพื่อนให้ทันอ่ะคือเพื่อนยิงล้มไปตัวหนึ่งแล้วเขาสวนมาแล้วเพื่อนล้มใช่ปะแล้วเหลืออีกหนึ่งหนึ่งเราก็ต้องซ้อนเพื่อนให้ทันนะครับมันต้องเล่นซ้อนกันอ่ะมันสำคัญมากเว้ยการซ้อน ทุกคนไม่เอามิซามาต้องเดินด้วยกันนะครับผมย้ำอีกทีนะครับทุกคน แต่ว่าแบบมันเก่งนะไงผมมีรถไงผมแบบโอ้โหผมไม่ตายหรอกผมไปแบบเล่นแบบเนี้ย เล่นแบบนี้ทุกเกมนะผมเล่นดูโอนะจนขึ้นห้าดาวมาเลยนะ เอ้ยอ่ามี ได้เล่นละยิงใครวะน่ะ ไม่ได้ยิงผมใช่ปะ เอาโอ้โหเพื่อนกู พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเก่งยิงปะวะ มันไปซุปก่อนละกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเพื่อนนะครับไม่ใช่ไอวอลนะถ้าสมมติมีเหรียญสี่ร้อยจะเอาไปแลกไอวอลสองร้อยเนี่ยเหรียญไม่พอซุปเพื่อนนะครับเราต้องซื้อชีวิตเพื่อนดีกว่าของนะ จำไว้เลยนะคนดู มาไอวอลผมสามลูกเอง เก็บ ของก่อนกันย่อๆหน่อย ลีลาไม่ซุปรอมันทำไมมันไม่ซ้ำวะ ซ้ำ รออยู่ โอเคไปซุปก่อน ต้องรีบซุปนะเผื่อผมตาย ถ้าผมตายความหวังก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะมันยังไม่หมดตีไง ถอด scope ทิ้งแล้วกัน จะเอา scope สี่ ไม่เอา scope สองไม่เอาไม่ซื้อแล้วกันเหรียญมีสี่ร้อยเผื่อเพื่อนตายอีกนะครับ ขับรถกันต่อเลย โอ้ยตัวที่ยิงผมมันไปไหนแล้วนะไม่รู้นะผมขับตามเพื่อนไปก่อนเฮ้ยไม่ตามดีไหมวะ ผมก็ต้องไล่คิวนะมันบวกไม่เต็มนะครับ ไปตามเลยแล้วกัน มีคนไหมเนาะ เปิดหน่อยแบบอยากรถเปิดกระบาลนะครับคนดู มีไหมขับมาเรื่อยๆเลย มี airdrop ว่ะเดี๋ยวผมขอไปเก็บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันคน ป้าเอ้ยไหน ขอโทษหน่อยเบรกต้นตายอะทีเนี้ย ไม่รอดครับ เนี่ยตายหลบหลังต้นไม้มันก็ขับเบรกมาเนี่ยแล้วเขาจะวิ่งออกมาให้เราโซนเองนะครับเทคนิคขับรถเนี่ยง่ายๆเลย ต่อย เขาไม่มีของเลย ก็ขอโทษละกันมาเจอผมก็โชคร้ายหน่อยนะครับโอ้ยมี red zone คือ red zone เนี่ยที่โล่งๆจะอยู่นะครับเดี๋ยวจะตายทั้งคนทั้งรถเนาะ โดนทีแบบเกาะหายเลยนะแต่หมวกไม่ได้หายนะเพราะผมจะไม่ผิดนะผมเคยโดน red zone รอบเดียวนะแล้วผมก็แบบหลับจำมาเลยนะผมไม่กล้าเลยอะ ตอนนั้นตายแรงลบ ประมาณเจ็ดสิบกว่านี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนป้อมมี ลงก่อนแล้วกัน ไม่รู้กี่ตัวแต่ว่าขอยัด เบอร์สูเอ้ยอู้หลังมีพี่ใจเย็นครับผมไปแล้วโอเคมีมีเยอะก็ไม่อยู่ กี่ตัวเอ้ยรถรถเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเจาะนะอย่าเจาะนะ เอ้า สวยตรงไหน เอ้ยเย็นไว้เย็นไว้วิ่งดิครับคนรู้อยู่ๆนะแบบเนี้ย เอาไปละ พิสูจไป กองศพอ่ะโอ้โหไม่มียาเลย ยาจะเก็บไม่ได้ตาลาของเขา ไม่ใช่ของเรา เพื่อนเรามาแล้วว่ะ มันอยู่บนเขานะ เราค่อยเล่นนะครับเพราะไอ้บนไอ้บนเขามันจะยิงเราได้นะครับไปซ้าตัวตรงป้อมเนี่ยเสี่ยงมากเว้ย มีบอลสามลูกคือน้อยจัดดูโอนะครับไม่ได้มาเป็นทีมตอนนี้ผมได้สามคิวนะ สามคิวหรือสองวะ อ๋อสามดูละ ถ้าอยากจะให้มันบวกเต็มๆเนี่ยต้องว่าหกคิวขึ้นนะครับไม่งั้นก็เจ็ดคิวอ่ะมันจะบวกเต็มนะแต้มแรงเราห้าสิบหัวเลยห้าสิบสองนะถ้าบวกเต็มนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนเราวิ่งใส่เลยว่ะ เอา เลือดหมดแล้วนะไม่กล้าเข้าเอาเฮ้ยดาวหนึ่งแล้ว นี่มึงเก่งจังวะ พี่ไปช่วยก็ได้น่าจะหมดแล้วนะ ผมไม่มีรถผมแบบก็กล้ากลัวนิดนึงแต่ถ้ามีรถแม่งขับใส่อย่างเดียวเลยอะ โอเคตัวบนป้อมไม่มีโอกาสตายนะ เอาตีใหม่มาอีกละบนเขาเลย ยิงปืนฮิวเนี่ยครับข้อดีของปืนฮิวนะ กี่ตี้วะเนี่ยทุกคน ลองพันเดี๋ยวยิงให้ ปืนยิงยิงไม่ได้นะครับ ยิงได้ละยิงไป เห็นปะรอแป๊บเดียวมันยิงได้ไม่จำกัดเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีความร้อนนะแต่ก่อนจะมียี่สิบนัดแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นความร้อนนะเขาก็ดีนะมันยิงได้ไม่จำกัดเลยแค่ต้องรอนะครับ กระโดดมาก่อนเดี๋ยวขึ้นไปหาตัวบนเขาเลยแล้วกัน เปิดให้สักดาวหนึ่งเอ้ยเจอหนึ่งผมเจอหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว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 วีเอสเพื่อนมาดึงมาดึง มันโดดยิงหัวเลยว่าคมจัดเลยเห็นปะนี่แหละแรงมาเตอร์ห้าดาว ไปถึงจะผมแบบถึงจะผมยิงหมดไม่ได้อะ แต่ผมก็มีเทคนิคพันก่อนแล้วกันยากล่องเดียวเต็มก็ไม่มี ใช้ยาธรรมดาไปก่อน กดย้ำๆไป เพื่อนกูหนี บ้าเอ้ยกูหนีอยู่ทำไมอะ โดดยิงหัวมันน่าจะวีเอสลั่นสองด้วยนะเขาว่าตัวผมผมก็ตายนะวีโกงจัดเลย ผมไม่มี skin ลั่นสองไง มันมีคลิปหนึ่งนะครับที่ผมเล่นวีเอสแรปเปอร์นะที่มันเป็น damage สองคือมันไม่ลั่นเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมไม่แนะนำนะวีเอส แต่ตอนนั้นพอได้อยู่แต่ว่าพอเจอ skin ลั่นสองเข้าไปเนี่ย ถึงจะอัพเวลสามแล้ว skin แรปเปอร์ก็ยังลั่นไม่เท่า skin ลั่นสองสีฟ้านะครับคือโกงมากเอ้ยมีรถว่ะ นั่งแอบก่อนแล้วกัน น่าจอดไหมวะ เหมือนจะไม่จอดนะโอเคขับผ่านไป อีกช่วงนึงเลยนะครับผมวิ่งกันลงบนเขานะตัววีดีน่าจะตายนะมันโดนเพื่อนเราผมมาเปิดกล่องนะครับโอ้โห ปิริยากล่องเดียวแล้วว่าไอ้บอลได้หนึ่งลูก มีคนยิงกันดีดิ นิสัยใส่ตุ๋ยเนี่ยโหไว้ใจผมเลย มีไหมเดี๋ยวรอก่อนรอให้มันล้มสักคนหนึ่ง ก็บอกกันยับเอาตรงนี้เอาอะไรวะน่ะ โอ้ยเชี่ยตายเจ็บหนักมากผมมีเข้มปูเวลหนึ่งแม่งเลย เอาตรงนี้โอ้โหนิ่งๆเลยดึงใครวะน่ะตายหนึ่งคิว สวยเลยดีเหลือไอ้บอฟ้านะ เอาวิ่งแล้ว โอ้โหไปซุกเพื่อนขยันจังวะ รู้ด้วยทีนี้เขารู้แล้วครับผมอยู่ไหน ยิงออกขวาไปก่อนนะครับ สู้ในสถานการณ์นี้ต้องกอบโกยคิวให้ได้เยอะที่สุดถ้าเราสู้ไม่ไหวก็ รู้ใช่ปะหนีเลยนะ อยู่ๆแต่คือผมไหวไง พอเราก็ยิงลมไปหนึ่ง มันจะมีบอกตรงรายชื่อนะครับว่าเพื่อนยิงลมไปนะอัปเดตใหม่ก็ดีอยู่นะ แต่ไอ้บอลมันหาโคตรยากเนี่ยไอ้บอลอะ ซื้อแบบมันมีให้แลกสุดเดียวไงสองร้อยก็สามลูกปกติจะแลกสองชุดนะหกลูกเลยอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ง่ายแค่สามลูกโอ้โหต้องไซส์ประหยัดหน่อยนะถ้าจะตายก็ต้องตั้งนะ มันไม่ออกมาเลยอ่ะขอซัดเลยละกันไม่มีระเบิดอยู่ มีป้อมเหรอทุกคนไม่รู้ขอเก็บของก่อน ดูมันไปไหนละเอ้ายังอยู่นี่ว่าเนี่ยเห็นไหมไม่กลัว คนนี้ไม่น่าตึงนะ เอาแบบนี้เนี่ย skill ปาระเบิดไกล ดีแบบนี้แหละทำไมไม่โดนวะโดนดิ มาตู้ม่วงละ ยังไม่โดนได้ไงทุกคน ควรจะโดนนะ อ่าแล้วต้องออกไม่มีตาย นะเขาคือเขาไม่ตึงนั้นน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ สบายเลยงานเนี้ย เหรียญโคตรเยอะ เอาเวลสามเลยแล้วกันมีแม็กลั่นด้วยโกงจัด โอ้มีอีกวะเอามีอีกวะ
Unstoppable!
ตายหกคิวแล้วว่ะแซมเป็นไงล่ะคนดู บอกแล้ววิธีผมอะชนะอยู่แล้วทุกคน นะครับวิธีการเดินของผมนะบวกโคตรเยอะเป็นไงอะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แค่นั้นแหละทุกคน